สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับ วันนี้นะครับจะพาทุกท่าน มารับชมนะครับ สวนป่ายางนาอายุ 1 ปีนะครับ หลังจากผ่าน หน้าแล้งมาได้นะครับเข้าสู่หน้าฝนนะครับก็ ครบ 1 ปี เศษๆนะครับสำหรับ การปลูกยางนานะครับมาดูกันว่า เขาจะเจริญเติบโตนะครับจะสวยงาม ได้ขนาดไหนนะครับ ถึงแม้ว่าการปลูกนะครับจะ ไม่มีระบบน้ำนะครับ อาศัยการ รดน้ำโดยการ ดูดน้ำนะครับฉีดสายยางใส่นะครับสัก 2-3 สัปดาห์นะครับต่อครั้งนะครับ โดยเฉพาะในช่วงหน้าแล้งนะครับ แล้วก็ยังไม่มีการบำรุง ปุ๋ยนะครับ มากสักเท่าไหร่นะครับ ใบของเขานะครับจะมี ลักษณะที่ยังไม่เขียวมากนะครับแล้วก็มี รอยแมลงนะครับมา กินใบนะครับ เนื่องจากว่าเราไม่ได้ฉีดยาฆ่าแมลงด้วยนะครับ แต่ดูนะครับ โดย ภาพรวมแล้วนะครับเขาก็ยังสามารถที่จะเจริญเติบโตได้นะครับ หลังจากนี้ไปนะครับ เมื่อ เข้าสู่หน้าฝนนะครับ ฝนก็จะตกลงมาเรื่อยๆนะครับ ก็จะทำให้เขาได้รับน้ำนะครับอย่างเพียงพอนะครับ ก็คงจะมีการใส่ปุ๋ยนะครับใส่เข้าไปนะครับเพื่อเป็นการเพิ่มสารอาหารนะครับให้กับ ต้นยางนานะครับจะได้เจริญเติบโตอย่างเต็มที่นะครับ หลังจากผ่านไป1ปีนะครับ ต้นยางนานะครับก็เริ่ม โตขึ้นนะครับอย่าง เห็นได้ชัดเจนนะครับ ก็หวังว่านะครับในอีก 3-4 ปีข้างหน้านะครับ ต้นยางนานะครับก็คงจะเจริญเติบโตนะครับ ท่วมหัวสัก 2-3 เมตรนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ก็จะทำให้เรามี เห็ดนะครับได้รับประทานเป็น ผลพลอยได้ อย่างหนึ่งนะครับ จากการปลูกต้นยางนา แต่ทั้งนี้นะครับ การที่เรานะครับใช้ปุ๋ยเคมีนะครับ บำรุงต้น ยางนานะครับก็จะเป็นการ ทำลายเชื้อเห็ดไปด้วยนะครับ ดังนั้นหากเรานะครับ มีการใส่ปุ๋ยเคมีนะครับ ผ่านไปสัก 2-3 ปีแรกนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะต้องหาเชื้อเห็ดนะครับ มาลงใหม่นะครับตามโคนต้นนะครับเห็ดจึงจะ ได้ออกผลผลิตนะครับ แต่ในช่วงนี้นะครับ เราก็คง ต้องดูแลนะครับ ต้นยางนาให้เขาอยู่รอดนะครับ ผ่านไปถึง 2-3 ปีนะครับ เพื่อ ลดการตายนะครับ แล้วก็ให้เขาเจริญเติบโตได้อย่างเต็มที่นะครับ เราถึงจะ นำเชื้อเห็ดมาลงนะครับ ต้นนี้นะครับ ต้นใหญ่กว่าเพื่อนนะครับ สูงประมาณสัก1.40 เมตรนะครับ ใบก็ เยอะพอสมควรนะครับ แต่ มีแมลง กินใบทุกต้นนะครับ เพราะช่วงหน้าแล้งที่ผ่านมานะครับ ต้นไม้ชนิดอื่นๆนะครับ ใบร่วงหล่นนะครับ แมลงไม่มี ที่นะครับ กินนะครับ เลยลงมากินต้นยางนาเกือบทุกต้นเลยนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ช่วงนี้หน้าฝนแล้วนะครับ ก็คงจะลดการ มีแมลงลงมากินใบนะครับ เขาก็จะเจริญเติบโตได้อย่างเต็มที่นะครับ เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับฝนก็เพิ่งตกลงมานะครับ ทำให้ ตอนเช้ามีอากาศสดชื่นนะครับ ทำให้ต้นยางนานะครับ ได้รับน้ำนะครับ ก็เริ่มสดชื่น เริ่มที่จะ แตกยอดใบอ่อนขึ้นมาใหม่นะครับ เพื่อ ทดแทนนะครับ ใบเก่านะครับ มองดูแล้วนะครับ ก็รู้สึก ชื่นใจนะครับสำหรับสวนป่ายางนาเล็กๆนะครับ มีประมาณสัก 50-60 ต้นนะครับ แต่ที่ถ่ายให้ท่านดูนี้นะครับ ก็มีประมาณสัก ประมาณ 20-30 ต้นนะครับ ก็ดูเพื่อเป็นแนวทางนะครับ สำหรับ ทุกท่านนะครับ ที่ชื่นชอบการปลูกต้นไม้นะครับ ลองไปทดลองดูนะครับ หากมีพื้นที่นะครับ เมื่อเราปลูกแล้วก็ หมั่นดูแลนะครับ เอาใจใส่ในเรื่องของน้ำนะครับ เป็นหลักนะครับ เขาก็จะเจริญเติบโตให้ผลผลิตนะครับ เป็นต้นไม้ เป็นร่มเงาในอนาคตนะครับ เพื่อเป็น บริเวณที่มีอากาศบริสุทธิ์นะครับ ทำให้เรามีสถานที่ พักผ่อนนะครับ เป็นป่า ส่วนตัวนะครับ เป็นป่าส่วนตัวของเราได้อย่างดีนะครับ ซึ่ง เจ้าของคลิปนะครับ ก็หวังว่าในอนาคตนะครับ จะมีสวนป่าขนาดเล็กๆนะครับ ไว้พักผ่อนนะครับ สำหรับในวันนี้นะครับ ผมก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมคลิปนะครับ แล้วในโอกาสหน้าจะอัปเดตให้ท่านรับชมไปเรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอสวัสดีครับ